อันนี้เป็นช่วงโฆษณานะครับโอเคผมมีรูปแมวมา ตื้นอยู่แบบนี้นะฮะคุณอาจจะไม่เข้าใจว่ารูปแมวมาเกี่ยวอะไรด้วยแต่ว่านั่นแหละครับมีแมวก็จะน่ารัก นะครับผมมีรูปแมวแป๊บหนึ่งนะครับขอ connect Colab ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้อาจจะได้ทำหรือไม่ได้ทำก็ว่ากันไปแต่เราจะได้เรียนเรื่องนี้ นะครับก็คือผมมีแมวรูปแมวมาเนาะ รูปแมวเนี้ยขนาด เท่าไหร่วะ ดูยังไงว่าขนาดเท่าไหร่2 2แล้วกัน ขนาดก็ประมาณ1,200 1,200กว่าคูณ800กว่า มีกี่จุด ถ้ามอง matrix ตัวเนี้ยมีตัวเลขกี่ตัว อันนี้ก็เป็นรูปขาวดำใช่ไหมขาวดำก็อาจจะเป็น0ถึง2 255ก็คือ1ไบต์แต่ว่ามองเป็นตัวเลข1ตัวก็ได้ นะครับแล้วก็ ก็ประมาณ1,200คูณ800เนาะก็ถัวๆไปก็สักประมาณล้านตัว ใช่ไหมล้านตัวถึงไหมวะน่าจะถึงแล้ว ก็คือเนี่ยในมองรูปแมวเนี่ยเป็น matrix นะฮะก็มีตัวเลขอยู่ประมาณล้านตัว นะครับ ถ้าคุณจะเอาไปประมวลผลอะไรต่างๆไอ้เลขล้านตัวนี้มันก็แบบโคตร โคตรใหญ่อะเลขล้านตัวเลยนะ ทีนี้คำถามคือเรา อยากจะเก็บรูปแมวไว้นี่แหละแต่ว่าไม่อยากจะใช้เลขจะถึงล้านตัวทำได้ไหม ทำได้ไหมเนาะ มันก็มีเทคนิคหนึ่งครับที่เดี๋ยวเราจะได้ มันจะมาโผล่เนี่ยแหละนะก็คือเราก็จะมองแบบนี้เนาะ คือ matrix ขนาด m คูณ n m คูณ n เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี คือข้อมูลที่อยู่ใน matrix เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความซับซ้อน ขนาดที่ว่าเราต้องจำทุกๆตัวเลขใน matrix ก็ได้นะ ทีนี้เราจะพูดถึงคำว่าความซับซ้อนของมันหรืออะไรพวกนี้ ได้ยังไงเนาะ ถ้าเรามองในมุมของ linear algebra เนี่ยก็คือเราพยายามจะมองว่า matrix เนี่ย นะมันมีสิ่งที่เดี๋ยวเราจะเรียกว่า rank ซึ่งเดี๋ยวเราจะนิยามต่อไปเนาะ rank เนี่ยคือจะเป็น ถ้านึกถึงตอนเราแก้สมการ matrix ครับ rank เนี่ยมันก็คือจำนวนสมการที่ เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องเราเรียนไปแล้วคือสมการที่ linearly independent กันอันนี้คือ rank ของ matrix ไอ้ รูปเนี่ยถ้ามองเป็น matrix อ่ะเราก็มองว่าแต่ละแถวอ่ะมัน independent กันก็ได้ เนาะ เราจะสามารถทำให้เราลดขนาดรูปนี้ลงได้เยอะนะครับมันทำยังไงอ่ะผมลองทำให้ดูก่อนนิดนึง นะครับจากรูปตรงนี้เนาะเราก็จะแปลงเป็น matrix แล้วก็พลอตออกมาก็รูปเดิมไม่ได้มีอะไรเนาะเสร็จแล้วเราจาก matrix ของเราเนี่ยเราจะเอา ไปคำนวณ สิ่งที่เรียกว่า singular value decomposition เสร็จแล้วผมจะ มันจะ singular value decomposition เนี่ยมันจะแยก matrix ออกมาเป็นแบบ เป็น component แต่ละอันเนาะทีนี้ component แต่ละอันหน้าตาเป็นไงมันจะกลายเป็นเวกเตอร์มาคูณกันนะทีนี้ผมเอารูปแมวเวอร์ชั่นที่แบบละเอียดน้อยที่สุดให้ดู เชียร์เห็นแมวไหม อันนี้คือผมเอามา อันเนี้ยคือ matrix ตั้งต้นใช่ไหม ด้านล่างเนี่ยคือ matrix ที่ rank หนึ่ง ที่ใกล้เคียงกับ matrix ข้างบนมากสุดคุณดูยังไงว่าเป็น rank หนึ่ง นะ สังเกตว่านะครับเดี๋ยวเรามาส่องด้วยตานิดนึงถ้าคุณเห็น matrix หน้าตาแบบนี้สังเกตว่าการที่ คุณดูแต่ละแถวเนาะ แถบเข้มแถบจางของแต่ละแถวอะมันเป็น pattern เดียวกันเห็นป่ะเห็นเป็น pattern เดียวกันป่ะ เห็นดูออกนะมันเป็น pattern เดียวกันมันเลยเป็นแถบๆแบบนี้เนาะทีนี้แต่สิ่งที่แต่ละแถวต่างกันเนี่ยก็คือมันเป็น linear combination ของแถวแรกถ้าคุณเอาแถวแรกมาทุกๆแถวเนี่ยเป็น linear combination ของแถวแรกก็คือเป็นสเกลของแถวแรกหมดเลยมันเลยได้ pattern ออกมาหน้าตาน่ารักแบบนี้เนาะ อันนี้คือ matrix ที่หนึ่ง ที่เกิดมาจาก เวกเตอร์2อันคูณกัน rank หนึ่ง rank หนึ่งเพราะว่าทุกๆแถวมันเป็นสเกลของแถวแรกมันเลยเป็นรูปแบบนี้เนาะทีนี้รูปแมว เนี่ยเราบอกว่าประมาณด้วย matrix ที่มี rank หนึ่งเนี่ย ออกมาเป็นแมวไหม ไม่เป็นเลยใช่ไหม เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยเพิ่ม rank ให้คุณดูนะฮะแล้วเดี๋ยวมันมายังไงเดี๋ยวค่อยเราถึงเวลาเราเรียนเราจะค่อยๆได้ดูต่อไป สมมติผมสนใจ rank สอง แมวยังเนี่ย ดูเป็นแมวไหม ก็ดูมากขึ้นเนาะ อันเนี้ยเป็น rank สองเพราะว่า จริงๆแล้วทุกๆแถวอ่ะมันเกิดจากการผสมกันเป็น linear combination ของเวกเตอร์2อัน ทุกแถวเลยนะฮะเป็น linear combination ของเวกเตอร์2อัน แต่มันก็ยังไม่ได้แมวใช่ไหม เอาสัก3ดู3สิถ้าใช้3อันดูเพิ่มความซับซ้อนให้มันหน่อย เหมือนขึ้นไหม เห็นดูออกไหมตรงไหนตรงไหน ผมย่อยหนึ่งนะ เหมือนไหม ยังไม่เหมือนนะอ่ะ4ดิ คุณจะแบบ อาจารย์หลอกอะไรกู เห็นแมวยัง ยัง5เป็นแมวยัง เอา10แล้วกัน10ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เริ่มเป็นแมวแล้ว เหมือนไหม เอา30แล้วกัน30ผมว่า30นี้เห็นละ แมวโอเค30ทีนี้สังเกตว่าอะไรที่มันเพี้ยนความเพี้ยนมันอยู่ตรงไหน ถ้าคุณดูนะฮะไอ้คำว่า30นี่คืออะไรนะฮะมันคืออย่างนี้ คือรูปแมวรูปนี้เกิดจาก แต่ละแถวของในรูปแมวเนี่ยนะฮะ เกิดจาก linear combination ของเวกเตอร์30อัน ไม่เกิน30อันผมมีเวกเตอร์30อันที่สร้างทุกๆแถวของรูปเนี้ยได้ แปลว่าอะไรแปลว่าความซับซ้อนของ matrix รูปแมวเนี่ย มันจำเป็นต้องซับซ้อนขนาด1 ล้าน1 ล้านตัวเลขไหม สังเกตว่าอันเนี้ย ผมมีทุกแถวเกิดจากเวกเตอร์30อันใช่ป่ะมันก็เหมือนผมเก็บแค่30คูณกับ1,000อันนี้คือแถวหลักแล้วผมก็ถามว่าแต่ละแถวมันเก็บเท่าไหร่เนาะมันก็จะเก็บประมาณแบบ ประมาณ3ตัวเลขประมาณ 30,000 60,000 ตัวประมาณนี้จากล้านตัวตัวเลขล้านตัวที่แทนรูปแมวทั้งหมดผมสามารถใช้เลขแค่ประมาณ 60,000 ตัวเนี่ย ในการ ประมาณรูปแมวได้ค่อนข้างใกล้เคียงดูออกใช่ไหมแปลว่าความเป็นแมวเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนขนาด1 ล้านตัวเลขแต่มันซับซ้อนแค่ประมาณ 60,000 คุณก็ดูออกแล้วเนาะแต่มันก็ยังมีเพี้ยนๆอยู่นะครับพวกหนวดถ้าคุณดูดีๆหนวดมันจะแบบ หนวดมันจะเป็นอะไรที่ ทำยากมาก เนาะ ถามว่าทำไมหนวดมันทำยากนะครับ เพราะว่าถ้ามองมุมนึงเนี่ยหนวดมันแบบมันจะมีความคมแล้วมันเส้นเล็กๆใช่ป่ะ ถ้ามองในแง่สัญญาณอ่ะเดี๋ยวคุณจะได้เรียนสัญญาณมันจะเป็นสัญญาณที่มีความถี่สูง พวกสัญญาณที่ความถี่สูงอ่ะมันจะแบบพอมาประมาณแบบมานี้แล้วมันจะเพี้ยนเยอะ นะฮะ ถ้าเป็นสัก50นี่ผมว่าน่าจะพอได้แล้วหนวดก็ชัดขึ้นเยอะเห็นไหมฮะ โอเคเพราะฉะนั้นรูปแมวอ่ะแทนที่คุณจะต้องเก็บ1 ล้านตัวใช่ไหมมันก็เหมือนว่าคุณเก็บประมาณแบบเนี่ยแค่ขอบข้างบนนี้ก็พอแล้วประมาณเนี้ยลดขนาดลงไปประมาณ อันนี้ประมาณแสนตัวอักษรแสนตัวเลขแสนตัวจาก100ตัวเหลือ จากล้านตัวเหลือแสนตัวก็ค่อนข้างเป็นแมวละโอเคไหมฮะมันก็ใช้ในการทำ data compression ได้เวลาถ้าเกิดเมื่อก่อนถ้าเกิดคุณดู หรือสมัยนี้ก็ได้ถ้าคุณดูหนังแล้วเน็ตคุณห่วยๆ ดูหนังแล้วเน็ตคุณห่วยๆคุณจะเจอภาพแตกอารมณ์นี้ใช่ไหม เป็นบล็อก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 แบบนี้ก็ที่มีที่มาแบบเดียวกันครับ คุณอาจจะดูแมวไม่ค่อยออกเนี่ยแบบเวลาดูหนังแล้วมันเละๆก็เพราะว่าData มันส่งมาไม่ครบมัน reconstruct ก็ได้ไม่ละเอียดรูปมันก็จะแตกๆประมาณนี้นะฮะ อันนี้หนวดก็จะดูไม่ค่อยออกนิดนึงนะฮะ เนาะเดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะได้เรียนต่อไป แต่ว่าเราก็ต้องมาดูว่า มันจะพูดเรื่องพวกนี้ในด้วย concept ของ linear algebra ได้ยังไง แล้วก็เกี่ยวอะไรกับ matrix เกี่ยวอะไรกับ vector เกี่ยวอะไรกับ linearly independence อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เอาให้ดูก่อน ทีนี้ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครทำพวก image generation อะไรเงี้ยแล้วลองแบบทำ fine tune ทำอะไรประมาณนี้เล่นเล่นดูนะฮะ มันจะมี concept หนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินเขาเรียกว่า LoRA นะฮะ low rank approximation ก็คือเรื่องนี้เรื่องเดียวกันนะครับเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครเคยได้ยินคำว่า low rank approximation อะไรต่างๆ ก็คืออันเนี้ยอันที่เราทำเนี่ยนะครับ ทีนี้เราให้ดูได้นะ matrix แต่ละอันมันหน้าตาเป็นไง สมมติว่า matrix อันแรก เดี๋ยว rank หนึ่งเนาะ rank หนึ่งทุก matrix มันจะ จริงๆ รูปแมวเมื่อกี้มันจะเกิดจาก ที่ผมบอกว่าจะเกิดจาก linear combination ของ matrix หลาย ๆ อันมารวมกันนะเนาะก็คือ ตามนี้เลยก็คือว่า อันนี้อันแรก อันนี้เท่าที่เราเห็นใช่ไหมอันนี้อันแรก matrix อันที่หนึ่ง นะฮะ อันนี้ matrix ที่สองจะหน้าตาแบบนี้ matrix อันที่สาม matrix อันที่สี่ เนี่ยมันจะเป็น matrix แต่ละอันมันจะ rank หนึ่งหมดเลย แล้วมันจะมารวมรวมรวมกันกลายเป็นรูปแมวเฉย อันนี้ matrix อันที่10คุณจะเห็นว่า matrix แต่ละอันมันจะเหมือนมีความถี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ ก็คือมันก็ correct error จาก matrix อันที่แล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ matrix อันที่30จะหน้าตาแบบ นี้ เนี่ยประมาณนี้เนาะพอพวกนี้มารวมกันทั้งหมดก็กลายเป็นแมว อันนี้ของเรานะครับประมาณนี้ โอเค คุณอาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ ขอให้เห็นว่ามันมีแมว แล้วก็เรียนวิชาเรามีรูปแมว คุณก็อาจจะอยากเรียนมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นสายหมา เดี๋ยวสัปดาห์หน้า ผมเอารูปหมามาให้ดูครับ ขอบคุณครับ